สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มี วิธีมาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นค่อนข้างที่จะใหม่ล่าสุดในส่วนของ ในแชทในโน้ตแชท Messenger ของเรากันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ วิธีการสร้างโน้ตในแชท Messenger กันนะครับ ก็ สังเกตนะครับว่าในส่วนของเพื่อนนะครับ ก็จะมีส่วนของข้อความนะครับที่แสดงขึ้นมานะครับ ก็อันนั้นแหละที่เขาเรียกว่าในส่วนของโน้ต ใน Messenger กันนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Chat Messenger ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการเพิ่มจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันได้เลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Chat Messenger กันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเราคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของเพื่อนนะครับ ที่จะมีในส่วนของข้อความขึ้นมากันนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำในส่วนของตัวนี้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ไปที่ในส่วนของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าจะมีในส่วนของ เครื่องหมายบวกกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเครื่องหมายบวก เพื่อดำเนินการกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากนั้นก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของสติกเกอร์หรือว่า พิมพ์ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของคำคำนี้กันนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ขอเพิ่มในส่วนของสติกเกอร์ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผมเพิ่มสติกเกอร์ไปเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแชร์กันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้า Chat Messenger ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ เราในส่วนของ โปรไฟล์ของเราก็จะมีส่วนของ ข้อความแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ แต่ว่าในขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการแนะนำวิธีการลบโน้ตออกก็ได้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่โน้ตนะครับ หลังจากนั้นจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา ในตัวนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือก เพิ่มโน้ตใหม่กับลบโน้ตนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็ลบโน้ตนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ ก็ทำการคลิกลบโน้ตกันลดครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการลบโน้ตให้นะครับ ก็สังเกตว่าก็ในโน้ตก็จะหายไปแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มโน้ตในแชท Messenger นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ ไม่ให้แสดง เนื้อหาตอนที่เราได้ล็อกหน้าจอนะครับของในส่วนของแชท Messenger กันนะครับ แต่ว่าในส่วนของการแจ้งเตือนก็ยังแจ้งเตือนอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะยังไม่แสดง แต่ จะไม่แสดงเนื้อหาหรือข้อความกันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของ Chat Messenger กันได้เลยครับ หลังจากที่เข้ามาส่วนของ Chat Messenger กันแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของขีด3ขีดนะครับ ด้านบนซ้ายมือกันนะครับ หลังจากคลิกแล้วจะมีส่วนของ Pop up นะครับ เปิดมาจากทางด้านซ้ายมือกันนะครับ หลังจากที่เปิดมาทางด้านซ้ายมือกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของ ฟันเฟืองนะครับที่อยู่บน Pop up นะครับที่ได้เพิ่งเปิดมานะครับ ก็ทำการคลิกในส่วนของฟันเฟืองกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์กันแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าการแจ้งเตือนและเสียงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนและเสียงกันนะครับ แล้วในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของปรับแต่งการแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อกกันได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ หลังจากนั้นนะครับจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ ก็ ในส่วนของ Pop up นะครับ ก็จะมีในส่วนของ3ส่วน 3 เมนูให้เลือกกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นส่วนของให้แสดงทั้งหมดนะครับ อันที่2ก็ โปรดอย่าแสดงนะครับ ก็อันนี้ก็จะไม่แสดงในส่วนของ แชทกันนะครับ แล้วอันที่3นะครับ ก็จะเป็นส่วนของแสดงแต่ว่าซ่อนเนื้อหากันนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะ เลือกได้นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเลือกส่วนของอันที่3นะครับ แสดงแต่ซ่อนเนื้อหานะครับ ก็คือในส่วนของอันนี้จะแสดงตอนเฉพาะตอนที่เราล็อกหน้าจอนะครับ เมื่อมีข้อความหรือแชทเข้ามานะครับ ก็จะมีการแสดงนะครับ แต่ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่ามีข้อความเข้ามานะครับ แต่ว่าจะ ไม่แสดงในส่วนของเนื้อหานะครับว่า แชทนะครับส่งอะไรมาบ้างนะครับ เราต้องล็อกอินในส่วนของมือถือกันเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปดูกันนะครับ ก็ ทำการเลือกกันได้เลยครับ หลังจากที่เราเลือกกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการ แจ้งเตือนกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันนะครับ
หลังจากที่เราลองในส่วนของทดสอบส่งในส่วนของแชทข้อความกันแล้วนะครับ เมื่อเรามาทดสอบในส่วนของแชทข้อความตอนล็อกหน้าจอกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของ การแจ้งเตือนขึ้นมากันนะครับ แต่ว่าในส่วนของเนื้อหานะครับ ก็ได้ทำการถูกซ่อนไว้กันนะครับ ก็จะแสดงออกมาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการ ซ่อนเนื้อหานะครับ ตอนที่ มีแชท message ตอนที่มีแจ้งเตือนแชทเข้ามานะครับ ใน มือถือของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ